อันบุญคุณของบิดามารดานี้ เราจงอย่าพากันประมาทอย่าได้ข้ามอย่าได้เลย อย่าได้พากันคิดผิดหลงผิดหลงลืมบุญคุณของพวกท่าน กระแสแห่งกรรมของบุตรธิดาเหล่านั้นถ้าทำกรรมดีกับพ่อแม่ของตนผลก็จะทำให้บุตรธิดาเหล่านั้นมีความสุขมีความเจริญในการใช้ชีวิต ส่วนผู้ใดที่ทำกรรมชั่วกับพ่อแม่ผลก็จะไปในทางกลับกัน ทำร้ายท่านทั้งทางกายทั้งทางวาจา บุตรธิดาเหล่านั้นเมื่อพวกเขาได้ตายไป ก็เห็นแต่พากันไปเกิดเป็นเปรตบ้างไปเกิดเป็นอสุรกายบ้างเป็นผู้ที่ขาดแคลนหิวโหยอยู่ตลอดเวลา แม้จะหมดกรรมหลุดพ้นมาได้ได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็จะมาเกิดเป็นคนที่ขาดแคลนมีความเป็นอยู่ที่ลำบากอดอยากปากแห้งต้องต่อสู้และดิ้นรน ผลก็มาจากการทำกรรมชั่วอันนี้ เป็นผู้ขาดบิดามารดานับเป็นหลายๆชาติหรือจะเรียกว่ามาเกิดเป็นลูกกำพร้า ผลกรรมก็มาจากการดูแคลนบิดามารดาที่ทำมา